โอ้ ไอ้จอนทำอะไรของมันเนี่ยนะ ไอ้จอน ไอ้ทำอะไร เอ็งเล่นอะไรไอ้จอน ฮะ ยกผานขึ้นมา
ใครจับน้อง
อืมยกขึ้นนิดนึง ยกขึ้นนิดนึง แล้วก็เหยียบไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวกันกันล็อกอ่ะกันฟรีอ่ะ
ไหน
เอาใบมีดกดลง อ่ะยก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 ผาน พอ อ่าแล้วแล้วเหยียบเหยียบกันล็อกอ่ะเหยียบกันล็อก เออ เหยียบให้มันลงเหยียบให้มันลงไปเลย ยกใบมีดขึ้นอ่ะ โน อากาโด โอ้หาแต่เดียวเนาะเองเนาะเมื่อกี้ถอยหลังมาก็ได้แล้วเองเสือกไปเดินหน้า
มันไม่มา
เฮ้มันไม่ไม่ไม่เหยียบกันล็อกไงมันก็จะมาได้ไง มันก็มุดติ้วติ้วอย่างนั้นแหละ เร่งหน่อย ยกใบมีดขึ้นอีก เออดูดู อาจารย์เอง หยาบลูกพี่เห็นเองเองโดนแน่ เอา เอา เร่งแรงๆเลย โยกอีกโยกอีกเอ้ เป็นไม่ดีเสียชื่อไอ้จอนหมดแล้วไอ้จอนเอ้ย เอาปล่อยคาด โยกอีกเออ เอ้จะขึ้นแล้วนั่นนะ เอ็งใส่เกียร์อะไรนั่นน่ะ เหยียบกันล็อกด้วยมันก็ฟรีแหละเนาะ อีกนิดนึง อีก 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 ไหนทำให้วันนี้ดิ วู้ อากาโด <laughs> ไหนทำให้มา หนีเด้อหนีเด้อ น้าทำให้ลงมา เออเอาดิถ่ายไว้
กูไล่นี่เดียว เอ๊ะขึ้นไปเลย
ฮะ
สั่นมือสั่น
เย้มือสั่นหาอะไร สั่นสั่นเลยเนาะเอง เออ เฮ้ยดูมันใส่เกียร์ ถือกล้องเลย มันไม่ถนัดเด้ เอ้ยนอนเองอะไรของเองวะ
คลีนเตอร์ ฝนตกเลย
เฮ้ย
ฝนตก
ตกใจเลยไหมตกใจไหม ตกใจไหมถามหน่อยตกใจไหม ตกใจไหม
ตกใจเลย
ตกใจเองคุยกับสาวอยู่ใช่ไหมดิ
เอ๊ะฟังเพลง
ฟังเพลงอะไร เพลงอ่าอ่าอ่า ใช่ไหม อ่าบักโจร เออออนอยู่ นี่ไงยางมันบวม ไหนออกบวมนี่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 
แตก
โดนตรงนี้มั้ง ทีนี้เหยียบกันล็อก กันมันฟรีอ่ะ เออเหยียบตัวนั้นเลยถ้ามันขึ้นไม่ไหว อย่าไปดันหน้าอย่างเดียว เออเออเตรียมมือไว้ เออเออเป็นไงเครื่องร้อนไหม ร้อนหรืออุ่นๆหรือว่าเย็น ฮะเครื่องเย็นไหม เออเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญจรมาเด้อมาอยู่กับเนื้อกับตัวเด้อ เออ เออมาแล้วมาแล้วขวัญมาแล้ว <laughs> ให้ใส่กระถาให้ไหม <laughs> ให้ขวัญมันมาไง เช็คดูอะไร มันเสียตรงไหนใช่ไหมเสียไหม เสียไหม
ใบมีดหมดดันไม่สนุกเลย
อะไรนะ
ใบมีดหมดดันไม่สนุก
อ๋อใบมีดหมดดันไม่สนุกมันก็เหลืออยู่น้อยแล้ว
มันดันไม่ไปแล้วเหรอ
นี่ไปแล้วเนาะเองก็กดนะ กดลงเลย เพื่อปรับตรงนั้นให้มันเสมอหน่อยนั่นนะอย่าให้มันเอียงอ่ะ โอเค แล้วมุมตรงนั้นอ่ะมุมที่เขาลงอ่ะ เออ เออมาแล้วมาแล้วมากับกับเนื้อกับตัวแล้วหรือว่านั่งพักก่อน พักก่อน <laughs> หัวใจแวบเลยไหม แวบแวบหนึ่งเลยโอ้ย ความรถเขาไม่เนาะความรถเขาไม่เนาะ <laughs> ไอคนมาโบกก็โบกอีกโอ้ยเรายิ่งแต่ใจหายไปอีกใช่ไหม <laughs> โอ้ยจอนเอ้ยจอน โอ้ยจะเลิกขับรถไถแต่วันนี้แหละ เอาไปไหนเนี่ยกันนั้นน่ะ ฮะ เที่ยงแล้วเหรอ ยัง โอ้ย กินน้ำก่อนไหมกินน้ำก่อนไหม น้ำ กินน้ำก่อน
ยังหิว
เออฮะ ยังไม่หิวบ่เออสเบิร์มบอกนะ เออ เอ้ยเสย ปัดข้างวะปัดข้างจะได้รอๆ
ไม่
เออ
ปิดกระพา
ปิดลูกตาไปตัดผมไปกัน <laughs> ตัดแม่พี่มีกรรไกรอยู่เดี๋ยวตัดให้ชับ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 เลย
เรียนไกล
ฮะ
เรียนไกล
พี่มี
ไม่ยอมบอก
เออทำไมจะตัดเองอ่ะ
ตัดเลย
นี่เอ็งไปทาแป้งที่ไหนมา <laughs> แป้งอะไรแป้งไอ้ไอ้นี่บ่
เนี่ย
ฮะ ตรงจมูกเองไปดูกระจกดูอ่ะตรงจมูกตรงหน้าผากเนี่ยทาช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย อืม อืมไปไหน ด้วยมาแป๊ด <laughs> พันมามายังมายัง
เร็ว
มาแล้ว <laughs> เอ้ยยังสั่นยังไม่หายเลย
ยังสั่ง
จับโทรศัพท์นี่สั่นไหม
ฮะ
สั่นไหมจับโทรศัพท์ สั่น
สั่ง
กลัวโทรศัพท์เขาตกหาตกอีก <laughs> เออเย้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  ไอ้จะดันทันไหมนี่งั้นน่ะ
ไหน
ดันทันไหมนี่
สาม
เขาเทอย่างนี้จะดันทันไหม
ก็ ลองดูดู
ทันอยู่ทันอยู่เออฝีมือจอนอยู่แล้วใช่ไหม เออจอนอ่ะมัน
เปลี่ยนไปเม็ดใหม่ก็อาจจะเดิน
เออ จอนอ่ะมันฝีมืออยู่แล้ว
สั่งไม่ไป
เนาะ เออไปแล้ว เออ ด้วยมาแป๊ดเด้อ <laughs> เออแต่ละคันเนาะ เห็นแต่มีเตรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำสวิตช์ใหม่ เบอร์แม่ด่าจอนอะไรเงี้ย